ยังคงอยู่กันที่จังหวัดตากนะคะคุณผู้ชมคะทางด้านของปศุสัตว์จังหวัดตากนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ค่ะ ตรวจติดตามแล้วก็เฝ้าระวังโรคอุบัติใหม่นะคะ ที่มีชื่อโรคว่าโรคลัมปีสกินในโคและกระบือนะคะ ในพื้นที่จังหวัดตากจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปเจาะรายละเอียดกันค่ะ ที่หมู่ 7 นะคะอำเภอเมืองจังหวัดตากค่ะนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ของจังหวัดตาก ลงพื้นที่ติดตามเฝ้าระวังโรคอุบัติใหม่โรคลัมปีสกินในโคกระบือ ซึ่งปัจจุบันนะคะพบแล้วทั่วทั้งประเทศไทยทั้งหมดเนี่ย 18 จังหวัด สาเหตุหลักที่ทำให้โรคนี้แพร่ระบาด ส่วนใหญ่มาจากการเคลื่อนย้ายสัตว์ ประกอบกับมีแมลงดูดเลือด ได้แก่ยุง แมลงวัน เหลือบ เห็ด เป็นพาหนะนำโรคที่สำคัญ แต่ไม่สามารถติดต่อจากสัตว์สู่คนได้ค่ะ
ค่ะทั้งนี้นะคะเพื่อให้การควบคุมโรคลัมปีสกินนะคะในพื้นที่เนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นทางจังหวัดตากค่ะจึงได้ดำเนินการตามมาตรการของกรมปศุสัตว์อย่างเข้มงวดนะคะโดยดำเนินการประชาสัมพันธ์เกษตรกรให้รับรู้ลักษณะของโรคแล้วก็สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรครวมไปถึงขอความร่วมมือค่ะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันป้องกันและก็ควบคุมแมลงที่เป็นพาหะของโรคนะคะโดยได้มีการใช้สารเคมีกำจัดแมลงค่ะทั้งนี้นะคะในพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคเนี่ยพร้อมกับให้คำแนะนำแล้วก็ดูแลสัตว์อย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
ทางนี้นะคะหากกรณีเกษตรกรนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาเลี้ยงใหม่ ควรมีการคัดแยกสัตว์ออกจากฝูงเพื่อสังเกตอาการประมาณ 28 วันนะคะ พร้อมทั้งกางมุ้งกันแมลง แล้วก็ใช้ยาฆ่าแมลง เพื่อควบคุมแมลงเพื่อเป็นพาหะนำโรค รวมถึงหมั่นกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์แมลงทำความสะอาดบริเวณที่เราเลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องบริบทนะคะ
ค่ะ
องค์รวมที่เราสถานที่ที่เราจัดเลี้ยงสัตว์ด้วยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะโรคระบาดทั้งคนทั้งสัตว์นะคะก็ลุกลามมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมต้องดูแลตัวเองแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่คุณผู้ชมเลี้ยงอยู่ด้วยนะคะ
แล้วก็ ใช่ค่ะ แล้วก็มีข่าวลือนะคะ เกี่ยวกับพี่น้องเกษตรกรนะคะว่ามีวัคซีนที่จะดูแลโรคลัมปีสกินตัวนี้ได้นะคะ เป็นข่าวเท็จข่าวปลอมนะคะ คุณผู้ชมคะก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้รับผลกระทบเพราะว่าถูกหลอกลวงด้วยนะคะ
ค่ะ
ยังไงเกิดโรคอุบัติใหม่แบบนี้นะคะ ติดต่อกับสำนักงานปศุสัตว์ใกล้บ้านท่านดีที่สุดค่ะ